ผมยุ่งเหมือนกันเลยอ่ะ
ได้อาจารย์ผมขับรถมาซิ่งมาเลยเลยนะ
เดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมดึงมาเข้ากลุ่มไง
<laughs> ได้ได้ครับ
ผมจะมีหลายกลุ่มอะนะแต่ว่าก็อืมมันจะมีหลายกลุ่มมากแล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะ คุยกันอะไรถ้าเราถ้าบังเอิญว่าเราแบบ
ครับ
ไปคุยกับใครแล้วบังเอิญไป เอ่อเคมีตรงกับใครก็เราก็จะรู้สึก สามารถเป็นที่ปรึกษาได้อะไรประมาณเนี้ยฮะ ปกติเรียนคู่กันเนี่ยเรียนสองสามคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็น buddy เป็น buddy แบบว่าอันนี้ถูกใจนะอะไรประมาณนี้นึกออกปะ
ครับ
เดี๋ยวแล้วเป็นไงบ้างอะเรียนนี่เราเรียนหลักสูตร LTC นะ
ครับ
เป็นไงบ้างอะแบบว่าจากไม่เคยรู้อะไรมาก่อนแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเข้าใจหรืออะไรประมาณนี้
แบบไปที่เรียนใช่ไหมครับอาจารย์
อืมใช่
ผมว่ามันผมได้ลองอุปกรณ์หรือว่าเทคนิคอะไรแบบที่
เรา
เอ่ออาจารย์แนะนำอะครับอาจารย์ด้วยแล้วก็อาจารย์นกด้วยครับมันก็ได้ใช้ประโยชน์แบบว่า บางอย่างที่คิดว่ายากครับอาจารย์มันก็
เราเราได้ไปบอกเล่าให้
พอมีเทคนิคมีอะไร
ได้บอกเล่าให้ตาฟังไหม
เขาก็ถามครับอาจารย์ถามทุกวันเลยครับ
เหรอ เขาให้เออตาให้โชว์ไหมตาให้โชว์ไหม
ผมก็บอกว่าเรียนอะไรบ้างอาจารย์สอน ก็มีครับไปตัดกุญแจกับเอ่อตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับตัดกุญแจลองที่รถที่บ้านอะไรเงี้ยครับเขาเอากุญแจมาให้ผมตัด
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างหลักสูตร LTC คุ้มค่าไหม
ก็ ดีครับอาจารย์ก็ได้หลายอย่างครับพวก ได้ลองพวกลิชิด้วยพวก นู่นนี่นั่นเยอะเลยครับ
ก็อย่างที่บอกไปถ้าเราเรียนเออจริงๆแล้วหลักสูตรนี้มีสอบนะถ้าเราอยากสอบก็ได้แต่มันยากมากเลย
ครับ ครับ <laughs> ผมพอเข้าใจเหมือนเห็นพี่เขาเล่าให้ฟังอยู่ครับอาจารย์
นะใครเล่าให้ฟังพี่พี่เหรอ
ผมอาจจะ พี่ที่เจอวันที่ผมมาสองวันแรกครับที่เขามาเอาไอ้ใบไม่แน่อาจารย์
โอ้ย บางคนแบบ
ที่เขาตัดกุญแจ
บางคนใส่หัวดิ๊กๆเลยอ่ะไม่ยากจังวะ ยากกว่าตอนเรียนอีกอะ
เห็นเขาว่าตัดกันไปยี่สิบกว่าตัวอาจารย์ <laughs> ผมอาจจะต้องไปศึกษา
ว่าที่เรากำหนดไว้คือยี่สิบห้าตัวยี่สิบยี่สิบห้าตัวยี่สิบห้าชุด
ครับ
ก็เลยคิดว่า จริงๆเวลาเราเรียนเราก็ได้รู้นึกออกปะเข้าใจไหม
ครับ
เหมือนที่เราเรียนเอ่ออะไรวิศวะแม่พิมพ์ใช่ปะ เราก็จะเรียนเราเรียนสี่ปีเหรอวิศวะแม่พิมพ์เนี่ยเรียนนานมากนะ
ครับอาจารย์ เจ็ดครับอาจารย์
เจ็ดปี
ครับผมเรียนเตรียมวิศวะก่อนอาจารย์แล้วก็ไปเรียนวิศวะต่อ
ไม่ใช่สอบตกใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้สอบตกครับอาจารย์
เจ็ดปีนี่นานมากเลยนะ
ผมเรียน ใช่อาจารย์จนผมแบบว่าไม่อยากทำงานโรงงานก็เลยมาลองทางนี้แทน
โอ้เสียเวลาเสียดายเวลามากเลยบอกตรงเจ็ดปีเนี่ยเหมือนหมอเลยอ่ะ
แต่ว่ามันมันเรียนตั้งแต่ปวชด้วยอาจารย์แต่ว่าก็ได้ประสบการณ์พวกนั้นนะครับพวกเวลาแบบใช้พวกเครื่องมืออะไรพวกนี้มันก็จะละเอียดพิเศษหน่อย เพราะว่าเรียนพวกนี้มามันมีเครื่องมือ
ผม ผมเขียน SolidWorks เป็นเป็นภายในวันเดียวผมผมซื้อเครื่องตัว ซี เอ็น ซี ตัวละสองล้านห้าไงแล้วผมเรียน SolidWorks ภายในวันเดียวเขียนโค้ด G ได้อะ ผมว่า
สุดยอดอาจารย์ Solid SolidWorks ผมเรียนนานอยู่นะ
เฮ้ยผมเรียนวันเดียวเองนะ
<laughs> กว่าจะใช้
เดี๋ยววันไหนเจอผมจะเปิดคอมให้ดูว่าผมเขียน
สุดยอดนะ
SolidWorks เครื่องเครื่องอะไรผมเขียนเอาเองหมดเลย
อืม
แต่ว่าผมเป็นโรคออฟฟิศ
ส่วนใหญ่ ครับ
ผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมไงแล้วแบบนั่งหน้าคอมมานานมันจะเออมันจะอ้วกอะนะอืม
ส่วน ครับ ครับอาจารย์
ก็เลยไม่ค่อยเรียน อ่ะเครื่องมือเห็นแล้วใช่ไหมไหนโชว์หน่อยสิ
ครับได้ โชว์เครื่องมือใช่ไหมครับอาจารย์
โชว์เครื่องมือที่โชว์เครื่องมือ
อ่ะแป๊บนึงครับพอดีผมเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วครับอาจารย์
เอาเหรอเหรอโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบแป๊บนึง
ตาตา ตาก็พูดแบบเป็นบ้านเป็นหมอเลยเหรอเอาโอเคอันนึงให้ตานะส่วนหนึ่งก็แถมให้เผื่อว่าผมจำตาแล้วผมพยายามจะนึกถึงพยายามจะนึกถึงพยายามจะนึกถึงเอ่อนึกถึงตาเราอยู่อะว่าเอ๊ะ
นี่ครับอาจารย์ ครับเดี๋ยวผมให้แบบ
ว่า คนไหนนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกจำได้ว่าคุยกับคนอายุเจ็ดสิบกว่าแค่ไม่กี่คนไง อืม
ครับ
ประมาณแล้วกัน
เดี๋ยวเอาไปให้ตาครับตาเขาเห็นคลิปอาจารย์แล้วเขาอยากได้
เออ ได้ เออเออ ถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปตอนที่ตารับไปเลย
ได้ได้ครับอาจารย์
เออมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมที่สนใจอยากเรียนทำกุญแจ
ก็ผมว่าถ้ามาเรียนแบบเอา วิชาเอาอะไรพวกเนี้ยครับผมว่าค่อนข้างดีครับเพราะว่ามีเทคนิคมีนู่นนี่นั่น ได้ connection เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์หรือว่า ได้เจอเพื่อนๆที่เรียนจบมาจากที่เนี่ยครับเพราะว่าอาจารย์มีหลายกลุ่มก็จะได้แบบ มีเครือข่ายติดต่อมีปัญหานู่นนี่นั่นก็จะได้ปรึกษากับพวกพี่ๆที่เขาเป็นที่เขาเรียนมาก่อนแล้วก็ อะไรพวกนี้ได้ครับ
อืมจริงถ้าเขาเรียนแล้วแบบว่า จริงๆผมเห็นเราผมเห็นเรา ผมคือเราเราเป็นหลานของตาใช่ไหมเราก็มีเหมือนกับว่าอาจจะเป็นตัวอย่าง
ครับ
ความพยายามของตาตาเขาคงเรียนเองแหละมั้งใช่ไหม เขาคงเรียนเอง
ครับครับเขาเรียนเองครับ
แล้วเราก็เห็นตัวอย่างแล้วผมมีลูกศิษย์หลายคนนะที่เป็นอย่างเงี้ยประมาณหลานเห็นตา แล้วพอตาเสียก็ไม่มีไม่มีคนทำแล้วก็มาเรียนมีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอ่ะ อันนั้นก็ก็ตาเสียเหมือนกันแล้วก็มาเรียนเรียนเสร็จก็กลับไปเปิดร้านเอาเครื่องมือของตามาเปิดร้านมานะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้แช่งนะเล่าให้ฟังเฉย
ครับ ครับผม
ๆอ่ะโอเคขอบคุณมากแชร์ประสบการณ์
<laughs> ครับ
เดี๋ยว มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันไม่ไกลหรอกนะว่างๆก็มากินข้าวด้วยกันนะโอเคนะ
ครับ
แค่นี้บายสวัสดีครับ
ได้ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคิดถึงครับอาจารย์ <laughs>
ครับ